ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆ เด็ก ไทยทุกคนทุกท่านกัน
Chegou a hora,
ด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาอธิบายในส่วนท่าทางใหม่นั่นเองเป็นท่าทางปักธงที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้ก็คือคนเนี่ยยังสงสัยกันอยู่ว่าจะมาในส่วนกิจกรรมมันไหนนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็หาข้อมูลมาให้ดูกันนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนกันบ้างนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่เล็งไปหลักๆก็คือนะครับเป็นกิจกรรมแคนนั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้พี่จะมาอธิบายแบบละเอียดเลยว่ากิจกรรมนี้จะมาในรูปแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Chegou a hora, solta o som.
Subscribe กดกระดิ่งในช่อง brees channel กันด้วยนะครับผมมาถ้าพร้อมมาแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเมื่อเช้าวันก่อนนะครับพี่ก็รีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับเป็นกิจกรรมในส่วนตัวนี้โมโคจัมนั่นเองนะครับมาแล้วกดเข้าไปเลยนะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเล่นง่ายๆเลยก็คือมันจะมีหัวใจตรงนี้ให้กดเล่นนั่นเองนะครับ5อันนะครับผม ทีนี้พอเราเข้าไปเนี่ยก็จะเล่นเหมือนแบบว่าเข้าไปก็โดดนะครับเพียงแค่กดคลิกตรงนี้รูปโดดนะครับข้ามแบบข้ามเกาะข้ามตึกนะครับผมยิ่งได้นานเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีสิทธิ์ได้แต้มเหรียญตรงนี้เยอะเท่านั้นนะครับเนี่ยตอนนี้พี่ได้ 1,827 แต้มนะครับผมก็คือถ้าเราเล่นครบแล้วนะครับผมใช้หัวใจไปครบแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถรับได้ฟรีอีก1หัวใจก็คือเราลงเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับเราจะได้มาอีก1หัวใจนะครับพอเราหมด1หัวใจปั๊บมันก็จะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็คือนับถอยหลังประมาณ20ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณ20ชั่วโมงอะนะครับ พอมันกลับมาใหม่เราก็จะสามารถเล่นได้ใหม่นั่นเองหรือใครไม่เข้าใจนะครับก็มาอ่านกติกาตรงนี้ได้เลยครับนี่รายละเอียดมีทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนพอเราเล่นไปเนี่ยของรางวัลก็จะมีตรงนี้ให้รับด้วยนะครับถ้าเราเล่นจบแมตช์1เกมนั่นเองส่วนเหรียญตรงนี้นะครับสามารถแลกรางวัลได้ตรงนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ได้เลย 1,500 ไปแล้วนะครับก็คือถ้าใครเลย 12,000 แต้มขึ้นไปเนี่ยเราจะสามารถรับในส่วนกระเป๋าได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นี่ ก็คือถ้าใครแต้มเลย 1,500 ขึ้นไปเราสามารถกดรับของฟรีได้เลยในส่วนนี้กดรับไปเลยเรียบร้อยครับผมนี่รับไปนะครับแล้วรูปปั้นรับไปนะครับแล้วก็ตั๋วรับไปนี่รับฟรีๆเลยสำหรับของฟรีในส่วนกิจกรรมนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็ในส่วนนี้ก็รับไปนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันด้วยสำหรับกิจกรรมสายฟรีในส่วนนี้นะครับผมมีให้เล่นทุกวันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมโมโคจัมนั่นเองนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมนะครับโมโคล่าง2นั่นเองตอนนี้ก็คือในส่วน เจาะระบบเนี่ยไปที่ 65% แล้วนะครับจะเข้าไปใน 75% เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ 75% เนี่ยก็จะสามารถนะครับซื้อนะครับในเอาเหรียญโมโคมาซื้อตั๋วได้เลยนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นนะครับแล้วก็จะมีเลเวล5เนี่ยก็คือปลดล็อก 100% เราจะสามารถซื้อชุดนะครับ แฮกเกอร์หญิงได้ถาวรนั่นเองรับไปฟรีๆเลยในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมปิ้วปิ้วเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้ปกตินะครับผมก็คือถ้าใครกดเล่นเหมือนพี่เนี่ยก็คือจะมีโอกาสที่จะได้รับนะครับโทเค็นได้เยอะกว่ากดข้ามนั่นเองนะครับกดข้ามจะได้รับมาตรฐานก็คือได้รับ15โทเค็นนั่นเองเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะถ้าไม่เชื่อนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเก็บตรงนี้ก่อน ไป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 ปั๊บนี่เห็นไหมได้30นะครับทีนี้ถ้าเรากดข้ามนะครับได้เท่าไหร่ถ้าเรากดข้ามอ่ะโอเคกดข้ามไปยืนยันปั๊บได้15ครับผม จะเล่นยังไงก็ได้15นะครับสลับกดข้ามนะครับปั๊บเห็นไหม15ทุกรอบนั่นเองครับตอนนี้พี่มี 2,000 เหรียญแล้วนะก็คือรอให้ถึง 100% พี่จะแลกชุดนั่นเองสลับกิจกรรมโมโคร่าง2นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับในส่วนกิจกรรมอื่นเนี่ย ก็มีกิจกรรมเก่าๆหมดเลยนะครับประมาณนี้แหละส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาตามที่พี่บอกเลยนะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนะครับท่าปักธงใหม่นะครับจะเข้ามาในส่วนกิจกรรมไหนไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆอีก500บาทฟรีๆเลยก็คือรับโปรโมชั่นคูณ2นั่นเองลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมพอกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมพอล็อกอิน Facebook เสร็จนะครับให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500เลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมทีนี้ใครอยากสุ่ม ID ท่าปักธงตอนนี้บอกเลยว่า ยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับรีบๆมาสุ่มเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตามมอพี่เลยนะครับก็คือสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับไม่มีเกลือ 100% นะครับโอ้โหสุดจัดนะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพมี ID ท่าปักธงด้วยโอ้โหเทจัดๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมโอเคมาทีนี้คร่าวๆเลยนะครับตามที่พี่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็คือถ้าปักธงใหม่เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่เห็นไหมเนี่ยเป็นรูปแคนตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นตาแคนตรงนี้เห็นไหม ก็คือจะอยู่ในส่วนในธงเลยนะครับในส่วนนี้ก็เปลี่ยนโมเดลใหม่สำหรับท่าปักธงแล้วก็เวลาปักเนี่ยมีเอฟเฟกต์แสงไฟขึ้นข้างบนด้วยโคตรเท่นะครับสำหรับท่าปักธงใหม่นะครับให้พี่เดาในส่วนกิจกรรมแรกเนี่ยจะเข้ามาในส่วนกิจกรรม War Clan นะครับ 8v8 ตามที่มีอัปเดตในส่วน Free Fire Advance OB ที่29นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ OB ที่29เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่เข้าไปดูอยู่นะครับมันจะเป็นแบบว่ากิจกรรม War Clan 8v8 ให้แข่งกันนะครับแล้วก็จะรับของวันมีเพชรด้วยนะครับมีเพชร Free Fire แจกฟรีๆกันด้วยนะครับส่วนนี้เนี่ย มันไม่แน่นะครับไม่แน่เลยนะครับที่จะเข้ามาเพราะว่ามันมีตาของ clan นะครับในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือดาวและ1อย่างทีนี้อย่างที่2คืออะไรอย่างที่2ก็คืออยู่ตรงนี้ อย่างที่2ให้พี่เดานะจะเข้ามาในส่วนแลกไอเทมนะครับแล้วก็จะมาในส่วนเหรียญ clan นะครับตรงนี้นี่ก็จะเข้ามาในส่วนตรงนี้เลยก็คือเราสามารถเอาเหรียญ clan เนี่ยมาแลกได้เลยนะครับอันนี้ โอกาสที่จะมา ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับผมในส่วนนี้เนาะ ในส่วนเอาเหรียญ clan มาแลกเนี่ยนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเข้ามาในส่วนกิจกรรม war clan เนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่าถ้าปักธงมันมีรูปตามที่พี่บอกนั่นแหละนะครับก็คือจะมี สัญลักษณ์ของโลโก้ clan นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็น้องหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ เปิดรับเข้า clan ตอนไหนครับผมตอนนี้พี่ยังไม่เปิดนะครับน่าจะ ต้นปีหน้านะครับต้นปีหน้านะครับผมพี่อาจจะเปิดทีนึงเดี๋ยวขอเช็คความพร้อมก่อนนะครับในส่วนตอนนี้ก็คือยังไม่คัดใครเข้ามานะครับตอนนี้พี่เป็นหัวหน้า clan อยู่นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะมาอัปเดตคร่าวๆให้ฟังกันเพราะว่าพี่ก็เห็นเซิร์ฟนอกเขาอัปเดตกันเยอะแยะเลยนะครับพี่ก็เลยมาบอกน้องๆต่อนั่นเองนะครับว่ามีโอกาสเข้ามาในส่วนกิจกรรม war clan แล้วก็ในส่วนการแลกเปลี่ยนเหรียญ clan นั่นเองนะครับแต่หลักๆก็คือเป็น clan นั่นแหละนะครับหลักๆเลยนะครับแล้วก็พี่ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงละกันนะครับในส่วนกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า Free Fire Max นั่นเองนะครับตอนนี้ใกล้จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยละใกล้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือนะครับตอนนี้ลงทะเบียนไปแล้วโอ้โหจะ 500,000 คนแล้วนะ 499,000 นะครับ543 คนแล้วนะครับมาครึ่งทางแล้วนะครับก็คือถ้า1ล้านคนจะได้รับของฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าน้องๆเชิญเพื่อนครบ5คนนะครับผมก็คือจะได้รับของฟรีตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าติด1ถึง10เนี่ยนะครับรหัสพี่เนี่ยนะครับถ้าน้องกดให้พี่นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยถ้าพี่ติด1ใน10พี่จะแจกบัตรคืนหน้า10รางวัลเลยนะครับตอนวันเปิดเกมนะครับเปิดให้ดาวน์โหลดเปิดให้เข้าเล่น Free Fire Max พี่จะสุ่มแจกเลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมคร่าวๆในส่วนท่าปักธงใหม่นั่นเองอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคลิปนี้พี่ขอ 8,000 ไลค์นะครับถ้าครบ 8,000 ไลค์พี่มีของแจกแน่นอนนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ